สวัสดีสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะจะมาทำแบบว่า ตอนจบมีมีอะไรให้กดนะครับ อันนี้ก็ กดพิมพ์ว่า YouTube แล้วก็เข้ามี YouTube นำหน้าแล้วก็มี D N อะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ด้านหลัง อ่า แล้วก็เข้าไปเลย อันนี้คุณก็กดตรงนี้นะครับ อืม น่าจะวิดีโอ จะแล้ววิดีโอนะครับ แล้วก็คุณจะเอาคลิปไหนนะครับผมอย่างเช่นผมจะเอาคลิปนี้ ก็กดดินสอไปนะครับ แล้ว Earth Screen นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ
สภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานค่ะ ประชุมกันก็เมื่อวานนี้นะคะ นอกจากจะพิจารณากลุ่มกิจการและกิจกรรมที่ได้รับการคลายล็อกระยะที่สองแล้วก็ยังมีการหารือ
อันนี้ก็แบบว่า เอาวิดีโอก่อน ไว้ตรงนี้
เป็นห้าทุ่มถึงตีสี่นะคะ
ก็ติดตาม
การประกอบธุรกิจของประชาชนมากขึ้น เดี๋ยวเตรียมเสนอที่ประชุมสบคชุดใหญ่ที่มีท่านนายก
แค่นี้นะครับ ก็บันทึกไปเลยนะครับ
สบคพิจารณาก็คือพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีวันศุกร์นะคะ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปกดเข้า YouTube กันเลยนะครับ อ่าก็ไปดูวิดีโอ ก็อ่าก็ไปดูวิดีโอของคุณกันเลยนะครับ แต่คุณต้องจำนะครับตะกี้ผมเอา Minecraft อี พี ห้า เนาะ แล้วก็ไปดูกันเลย บัง แล้วก็ไปดูตัว
ของเลข
สุดท้ายนะครับ
เอานี่โต๊ะครับใครเนี่ย
ลองดูนะครับ นี่นะครับมันก็ได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็ บ๊ายบาย
โอ้โห